อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับรายวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของ โจทย์ ปัญหาของการบวกและโจทย์ปัญหาของการลบในตอนที่1นะคะก่อนอื่นเลยเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ นักเรียนจะต้องสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหา การลบได้นั่นเอง จากคาบที่แล้วเราเรียนไปแล้วในเรื่องของอะไรเอ่ย ในเรื่องของการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าใช่ไหมเอ่ยในประโยคสัญลักษณ์การบวกและประโยคสัญลักษณ์การลบ ตัวไม่ทราบค่าเราจะใช้ความ สัมพันธ์ใช่ไหมเอ่ยของการบวกและการลบมาเกี่ยวข้องซึ่งความสัมพันธ์ตรงนี้เพื่อให้ง่ายเลยคุณครูแนะนำให้นักเรียนเขียนแผนภาพใช่ไหมเอ่ยแสดงความสัมพันธ์แบบส่วน ย่อยส่วนรวมนั่นเอง ทีนี้เรามาทบทวนกันสักข้อ 400 บวกจำนวนใดเท่ากับ 550 เมื่อเราดูแล้ว ส่วนย่อยส่วนรวมคืออะไรส่วนรวมก็คือผลบวกจะเป็นส่วนรวมดังนั้น 550 เป็นส่วนรวมจะไปอยู่ในวงกลมสีฟ้า ใช่ไหมเอ่ยและ 400 ก็คือส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งดังนั้นการหาส่วนย่อยอีก จำนวนหนึ่งหรือตัวไม่ทราบค่าเนี่ยเรานำอะไรคะเรามีวิธีการหาคำตอบโดยนำไป ลบนั่นเอง550 ลบ 400 ได้อะไรเอ่ย ถ้าเราลบง่ายๆเลยเราจะต้องลบในหลักหน่วยก่อนใช่ไหมคะ หลักหน่วยของตัวตั้งก็คือ0 0ลบ0เป็น0หลัก10 5ลบ5ลบ0เป็น5หลักร้อย5ลบ4เป็น1ดังนั้นคำตอบก็คือ150ดังนั้นตัวไม่ทราบค่าของเราเมื่อสักครู่ก็คือ150นั่นเองโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบดังนั้นข้อนี้เราก็จะตอบว่า150ทีนี้หัวข้อในวันนี้ก็คือการแก้โจทย์ปัญหา การแก้โจทย์ปัญหาเนี่ย โจทย์ปัญหาคืออะไรโจทย์ปัญหาก็คือสถานการณ์ใช่ไหมคะให้เราคิดหาคำตอบซึ่งเราจะต้องอ่านทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาก่อน อ่านและวิเคราะห์ว่าโจทย์บอกอะไรให้เรารู้บ้างแล้วโจทย์ถามอะไร พอเราวิเคราะห์เสร็จแล้วเรามาวางแผนแก้ปัญหาว่าโจทย์ปัญหาข้อนี้เราจะมีวิธีการหาคำตอบโดยวิธีการใดวิธีการลบหรือวิธีการบวกใช่ไหมคะเราอาจจะใช้การเขียนแผนภาพเขียนรูปภาพเข้ามาช่วยก็ได้ในการวางแผนแก้ปัญหาหลังจากนั้นเราก็หาคำตอบ ถ้าเป็นโจทย์ปัญหาการบวกเราก็ตั้งบวกเพื่อหาคำตอบถ้าเป็นโจทย์ปัญหาการลบเราก็ตั้งลบเพื่อหาคำตอบนั่นเองพอเราได้คำตอบเราจะต้องตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบที่ได้ด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างที่หนึ่งนักเรียนอ่านโจทย์พร้อมๆกับคุณครูเลยนะตัวอย่างที่หนึ่งมีอยู่ว่าพ่อเลี้ยงปลาดุก250ตัวใช่ไหมเอ่ยปลาช่อน275ตัวพ่อเลี้ยงปลาดุกและปลาช่อนทั้งหมดกี่ตัว ข้อนี้ โจทย์ถามอะไรเอ่ย โจทย์ถามว่า พ่อเลี้ยงปลาดุกและปลาช่อนทั้งหมดกี่ตัวใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่โจทย์ถามจะเห็นได้ว่าพ่อเลี้ยงปลาดุกและปลาช่อนทั้งหมดกี่ตัวมันจะอยู่ส่วนไหนของโจทย์ปัญหาเอ่ยส่วนต้นหรือว่าส่วนท้าย มันจะไปอยู่ส่วน ท้าย ของโจทย์ปัญหามันจะอยู่ท้ายสุดเลย ต่อไปโจทย์บอกก็คือบอกอะไรให้เราบอก ปลาดุกกับปลา ช่อนที่พ่อเลี้ยงใช่ไหมเอ่ยดังนั้นโจทย์บอกก็คือพ่อเลี้ยงปลาดุก250ตัวปลาช่อน275ตัวดังนั้นข้อนี้เราจะหาคำตอบได้ยังไงเอ่ย เราจะหาคำตอบได้อย่างไร เราจะเห็นได้ว่าในโจทย์มีคำว่าทั้งหมด ใช่ไหมเอ่ยแสดงว่า จำนวนปลาดุกมันจะต้อง เพิ่มจำนวนปลามันต้อง เอามายังไงคะเอามารวมกันใช่ไหมเอ่ยดังนั้นการหาคำตอบข้อนี้จะใช้วิธีการ บวกนั่นเองแสดงว่าเราจะต้องนำ ปลาดุกรวมกับปลาช่อนใช่ไหมคะดังนั้นก็จะได้ประโยชน์สัญลักษณ์เป็น250บวกด้วย275เท่ากับสี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่เราก็ต้องมาตั้งบวกใช่ไหมเอ่ยนักเรียนตั้งบวกไปพร้อมๆกับคุณครู หลักหน่วยเหมือนเดิมเลยลบในหลักหน่วย0ลบ5บวกในหลักหน่วยค่ะ0บวก5เป็น5บวกในหลัก10 5บวก7เป็น12ดังนั้นใส่อะไรคะหลัก10ใส่2ทด1ในหลักร้อยต่อไปในหลักร้อย2บวก2เป็น4บวกที่เราทดไป1หรือเป็น5ดังนั้น250บวกกับ275เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ525นั่นเองดังนั้นข้อนี้เราจะตอบว่าอย่างไรเอ่ย ตอบว่าโจทย์ถามเราจะตอบว่ายังไงให้เราไปดูที่โจทย์ถาม โจทย์ถามว่าพ่อเลี้ยงปลาดุกและปลาช่อนทั้งหมดกี่ตัวทีนี้เราหาคำตอบแล้วว่าได้กี่ตัวนั่นก็คือรวมกันได้525ตัวใช่ไหมเอ่ยดังนั้น เราจะตอบว่าพ่อเลี้ยงปลา ดุกและปลาช่อนทั้งหมด กี่ ทั้งหมดรู้แล้วกี่ตัว525ตัวนั่นเองอันนี้ก็คือโจทย์ปัญหาดังนั้นโจทย์ปัญหานักเรียนจะต้องวิเคราะห์ก่อนว่าโจทย์ถามอะไรโจทย์บอกอะไร วิธีการในการหาคำตอบและไปหาคำ ตอบใช่ไหมเอ่ยแล้วคำตอบที่เราได้ถูกไหมเอ่ย ถูกไหมเราก็อาจจะตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ โดยการนำไปลบก็ได้ จำได้ไหมคะว่าจำนวน2จำนวนบวกกัน ผลบวกที่ได้ไปลบกับจำนวนใดจำนวนหนึ่งใน2จำนวนนี้ผลลบก็คืออีกจำนวนหนึ่ง ดังนั้นเรามาตั้งลบ5ลบ0เป็น5 2ลบ5ได้ไหม ไม่ได้กระจาย จาก500เหลือ400หลัก10มีอยู่เดิม2ก็จะกลายเป็น10 2 12ลบด้วย5เป็น7และก็4ลบด้วย2เป็น 2นั่นเองดังนั้นเท่ากับอีกจำนวนหนึ่งแล้วก็คำตอบของเราก็คือ525ใช่ไหมคะคำตอบที่ได้ก็คือ525เพราะว่า250มันมาบวกกับ275ต่อไปตัวอย่างต่อไปก็คือครูมีหนังสือ480เล่ม ครูมีหนังสือ480เล่มบริจาคไป128เล่ม ครูเหลือหนังสือกี่เล่ม เราจะเห็นได้ว่าในโจทย์ มันจะมีคำว่าบริจาคไปนักเรียนสังเกตโจทย์ด้วยนะมันจะมีคำว่าบริจาคไปทีนี้คุณครูถามก่อนโจทย์ถามอะไรเอ่ย โจทย์ถามว่า ครูเหลือหนังสือกี่เล่มใช่ไหมคะ โดยโจทย์บอกอะไรให้เราบ้างบอกว่าคุณครู มีหนังสือ480เล่มบริจาคไป128เล่มนี่คือสิ่งที่โจทย์บอกแล้วเราจะเหลือหนังสือกี่เล่มแสดงว่าคุณครูจะต้องเหลือลดลงหรือว่าเพิ่มมากขึ้นคะ จะต้องเหลือลดลงเพราะว่าบริจาคไปแสดงว่าข้อนี้เราจะใช้วิธีการบวกหรือการลบเอ่ย เราจะใช้วิธีการลบนั่นเองดังนั้นเราก็จะต้องนำหนังสือที่คุณครูมีก็คือ480ใช่ไหมคะไปลบกับที่บริจาคไปเราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ480ลบ128เท่ากับเท่าไหร่มันลบสิ0ลบ8ได้ไหมคะ มาตั้งลบ0ลบ8ได้ไหมไม่ได้กระจายจากหลัก10หลัก10ก็จะเหลือ7หลักหน่วยก็จะได้เป็น10 10ลบ8ได้อะไรเอ่ยได้2และหลัก10 7ลบ2 7ลบด้วย2ได้5และหลักร้อย4ลบด้วย1ได้ ได้3แสดงว่า480ลบด้วย128เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเท่ากับ352นั่นเองข้อนี้ แสดงว่า จะตอบว่าอะไรเอ่ยจะตอบว่าคุณครูเหลือหนังสือกี่เล่มคะ คุณครูเหลือหนังสือ352เล่มนั่นเอง ซึ่ง352เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลไหมเอ่ย สมเหตุสมผลเพราะว่าน้อยกว่า480นั่นเองดังนั้น352ก็จะเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ตัวอย่างต่อไป นักเรียนอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกับคุณครูเลยแม่ซื้อ กุ้ง214บาทซื้อไก่146บาทแม่ต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท โจทย์ถามว่าอะไรเอ่ย แม่ต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทใช่ไหมคะ โจทย์บอกอะไรเอ่ย บอกว่าแม่ซื้อกุ้งใช่ไหมคะ214 บาท ซื้อไก่146 บาทนั่นเอง จะเห็นได้ว่าโจทย์ถามจะอยู่ส่วนท้ายของประโยคเหมือนเดิมเลย และก็โจทย์บอกจะอยู่ส่วนต้นของประโยคนั่นเองทีนี้แม่ต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท แม่ต้องจ่ายทั้งหมดกี่บาท แสดงว่าต้องเอาที่ซื้อกุ้ง214 บาทใช่ไหมคะ มารวมกับที่ซื้อไก่ใช่ไหมเอ่ย146 บาท ดังนั้นประโยชน์สัญลักษณ์ข้อนี้ ดังนั้นโจทย์ปัญหาข้อนี้จะใช้วิธีการบวกหรือวิธีการลบ วิธีการบวกดังนั้นจะได้เป็น214 บวกด้วย146 เท่ากับเท่าไหร่มาบวกกันสิ4บวก6เป็น10ใช่ไหมคะ ใส่0ทด1ในหลัก10ต่อไปหลัก10 1บวก1เป็น2 2บวก4เป็น6นั่นเอง ต่อไป2บวก1เป็น3ดังนั้นข้อนี้214บวกด้วย146เท่ากับ360ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ360แสดงว่าแม่ต้องจ่ายเงินกี่บาทคะ แม่ต้องจ่ายเงินกี่บาทเอ่ย360 บาท หรือแม่ซื้อกุ้งและไก่ทั้งหมด360 บาท แล้ว360 บาทเป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมนักเรียนอย่าลืมตรวจสอบคำตอบด้วยนะเรามาดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างต่อไปมีอยู่ว่าอะไรเอ่ย โรงเรียนมีจานใช่ไหมคะ มีจานอยู่กี่ใบ มีจานอยู่ในตู้245 ใบ ซื้อมาเพิ่มอีก 100 ใบ มีจานทั้งหมดกี่ใบ ก่อนอื่นเลยข้อนี้โจทย์ถามว่าเหมือนเดิมเลย มีจานทั้งหมดกี่ใบจะอยู่ส่วนท้ายของประโยค และโจทย์บอกว่า มีจานอยู่ในตู้245 ใบ แล้วก็ซื้อมาเพิ่มอีก100 ใบ จาน แล้วเราจะหาจำนวนจานทั้งหมดได้ยังไง จำนวนจาน จะต้องเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงเอ่ย จะต้องเพิ่มขึ้นเพราะว่าซื้อมาเพิ่ม ในประโยคสัญลักษณ์นี้จะมีคำว่าซื้อในโจทย์ปัญหาข้อนี้จะมีคำว่าซื้อมาเพิ่มดังนั้นเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้โดยใช้วิธีการ บวกนั่นเองนั่นจะได้ว่า245บวกด้วย100ใช่ไหมคะเท่ากับเท่าไรเท่ากับเท่าไรเอ่ย นักเรียนลองคิดสิ จะเฉลยแล้วนะเท่ากับเท่าไหร่ หลักหน่วย5บวก0เป็น0หลัก10 4บวก0เป็น4หลักร้อย2บวก1เป็น3ดังนั้นมีจานทั้งหมดกี่ใบเอ่ย คำตอบที่ได้ก็คือ345ใบดังนั้น245บวกด้วย100เท่ากับ345นั่นเองดังนั้น มีจานทั้งหมด345ใบนั่นเอง345ใบเป็นคำตอบที่ถูกไหมนักเรียนอย่าลืมตรวจสอบคำตอบกันด้วย ข้อต่อไป ตัวอย่างต่อไปเรามาอ่านโจทย์พร้อมๆกันร้านขายไข่มีไข่ไก่431ฟองขายไป218ฟอง ตรงนี้เป็นฟองนะคะคุณครูพิมพ์ผิดนิดนึงเหลือไข่ไก่กี่ ฟองใช่ไหมเอ่ยโจทย์ถามว่า เหลือไข่ ไก่กี่ฟองโจทย์บอกว่ามีไข่ ไก่431ฟองและขายไป218 18ฟองนะคะตรงนี้ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ก็คือ431ลบ218ทำไมถึง ใช้วิธีการลบ เพราะว่าขายไปใช่ไหมคะแสดงว่าไข่ที่ร้าน มีจะต้องลดลงดังนั้นเราก็จะใช้วิธีการลบมาลบกัน1ลบ8ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้กระจายจากหลัก10จากหลัก10จาก3กลายเป็น2และหลักหน่วยก็จะได้เป็น11 11ลบ8ได้เป็น3และ2ลบ1ในหลัก10ต่อได้1และหลักร้อย4ลบด้วย2ได้เป็น2แสดงว่าเหลือไข่ไก่213ฟองนั่นเองดังนั้นข้อนี้เราจะตอบว่าเหลือไข่ไก่ 213 ฟองใช่ไหมคะในการตอบตอบตอบนักเรียนสังเกตให้นักเรียนสังเกตไหมเอ่ยเราจะตอบเป็นตัวเลขอะไรคะเราจะตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ สำหรับวันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้ไปแล้วเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาใช่ไหมเอ่ย สิ่งสำคัญเลยในการ ที่จะแก้โจทย์ปัญหานั้นได้ก็คือเราต้องอ่านทำความเข้าใจโจทย์ก่อน โดยต้องรู้ว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรแล้วสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรแล้วเราก็มาวางแผนแก้ปัญหาว่าเราจะใช้วิธีการบวกหรือวิธีการลบใช่ไหมเอ่ย พอเรารู้แล้วว่าใช้การบวกหรือการลบ เราก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์และก็หาคำ ตอบและอย่าลืมที่จะตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบที่ได้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีข้อสังเกตเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบที่เราได้เรียนในวันนี้ก็คือโจทย์ปัญหาการบวกในโจทย์ส่วนใหญ่ จะมีคำที่แสดงถึงโจทย์ปัญหาการบวกก็คือรวมกัน ใช่ไหมคะมีทั้งหมดเท่าไหร่ซื้อมาเพิ่มข้อความเหล่านี้จะเป็นโจทย์ปัญหาการบวก ส่วนคำว่าเหลือขายไปบริจาคไปแสดงว่ามันจะต้อง นำออกแสดงว่ามันจะต้องลดลงใช่ไหมเอ่ยจะเป็นโจทย์ปัญหา การลบนั่นเองสำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากแบบฝึกหัดให้เรากลับไปฝึกนะคะในหน้าที่ 80 ในเล่มที่ 1 เหมือนเดิมเลยให้เราเขียนประโยคสัญลักษณ์ ก่อนที่เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์เราต้อง วิเคราะห์โจทย์ก่อนใช่ไหมคะเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะแล้วก็เวลาเราตอบตอบตอบ เวลาเราตอบตัวเลขที่เราเติมตรงนี้จะต้องเป็นตัวเลขอะไรคะในการตอบตัวเลขไทยนั่นเองนะคะเด็กๆอย่าลืม ทำกันด้วยสำหรับวันนี้ คุณครูก็ขอ จบเพียงเท่านี้แล้วเรามาเจอกันคาบหน้าในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบในตอนที่ 2ในตอนที่ 2จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามในคาบต่อไปนะคะสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์